สวัสดีทุกท่านครับผม พบกันวันนี้ครับ 26 ตุลาคม 64 ฮะ ก็หลังจากที่ติดตั้งแล้วก็ขนมาแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยฮะวันนี้ ประเสริฐซาวด์ครับ เป็นงานครั้งแรกของปีนี้ครับก็คืองานกฐินครับบุญประจำหมู่บ้านเลยนะครับ ก็มีโอกาสได้ทดสอบ ตู้ใหม่กลางแหลมใหม่นะครับ ส่วนซับตัวเดิม นะครับ เป็น เขาเรียกว่าแผ่นดินไหวนะครับ สูตรแผ่นดินไหว 18 นิ้วครับของ P Audio สร้างเองทำเองประกอบเองนะครับเนี่ย ใช้งานมา 2 ปีแล้วนะจะเข้า 3 ปีแล้วนะครับ แผ่นดินไหว นะครับ ส่วนที่ออกใหม่เลยนะครับนำมาประกอบใหม่สั่งตู้เปล่ามา สั่งดอกลำโพงใหม่มาประกอบก็เป็น P Audio แล้วก็หัวจรวดพร้อมกับ network กลางแหลม ตอนนี้มีทั้งหมด8ใบนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้เจิมของใหม่ ก็ตกไป 40,000 กว่าบาทนะครับ ทั้งชุดเลย เรามาประกอบเองนะครับ ทีมงานประเสริฐซาวด์วันนี้จะได้ลองของใหม่ว่าอย่างนั้นครับ8ใบครับ8x8นั่นเองซับ8กลางแหลม8อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเย็นๆมาลองเสียงกัน นะครับ ก็เดี๋ยวหลายท่านสงสัยตู้กลางแหลมมาจากไหนฮะนี่ฮะ เดี๋ยวให้ดู เป็นของช่างอ้นนะครับ นะ ช่างอ้นคาออดิโอนะ เป็นกลางแหลม12นะครับ1x1 หัวจรวด P ลำโพงโครงหล่อครับของ P นะครับ P Audio เหมือนกัน ทั้งชุดเลยนะครับ ก็นำมาประกอบเองเบ็ดเสร็จนะครับ เหมือนเดิมครับด้านหลังของแผ่นดินไหวซับเบส18 นิ้วนะครับ สมชื่อครับแผ่นดินไหว ตั้งตรงไหนก็ สั่นสะเทือนตรงนั้น เดี๋ยวเย็นนี้ลองเสียงกันนะครับ หยิบบรรยากาศ เครื่องเสียงบ้านๆนะครับ รับงานครั้งแรก แล้วก็เจิมตู้ใหม่ 8 นิ้ว8 ใบนะครับ นะเดี๋ยวเย็นๆมาลองเสียงกัน ครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำการแสดง กฐินปีนี้ครับ 64 ที่นี่หนองคันช่างครับ หมู่ 8 ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ 26 ตุลาคม 27 28 ทอด ถวายในวันที่ 29 นะครับผม เดี๋ยวเย็นๆมาลองเสียงกันนะครับ
จะสาธุเป็นแม่ใส่เงินแต่เก่าให้สู้เขาหาสู้ ได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่ มาบ้านน้องค่ะ อย่า ยันเทวเอ้ย ถ้าบอกไปหาเขา ตั้งเธอเข้าเปรียบ ขึ้นข้างนานนมก็สมกันดอกเอ้ยอยากน้องนั้นมองแล้วเย้ยบ่ชอบอยู่สมเขา ให้สู้เขาทางสาว ได้แฟนผู้บ่าวสำน้อยนะแม่ ได้นะแม่ให้ได้แฟนผู้บ่าวสำน้อยแม่
ลงเอา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เยาวยวนทวิน ลองให้อายคิดว่ายังเป็นมีใจ เธอตัวไม่มองก็ ไปไกล ความบักสิบแล้วดินมาตามมีกับอยู่แล้วนั่นป่ายิสุหมายสิมุกมาถึงเพื่อนมา เปิดปันดาเจียวอะไรอันตายแค่ดินมันคานั้นเป็นนักป่า ตาแกง ตามกันยิ่งมอง ทางกันท้อง มัน ก็ใส่มาเจ้า น้ำ กัน แล้วเธอก็ เมื่อเจอผู้ชายที่เธอควบคู่เธอ ที่มองเจ้าใจ ไม่อาจเดียวได้ ก็ยิ้มเฉยเฉยก็เลยก็มีน้ำตา คิดว่าเราได้จากน้าสู่เอา